เคยใช้งาน Smart Watch หรือว่าตัว Mi Band ตัวอื่นไหมคะ
เอ่อ เคยใช้ครับ เคยใช้ทั้ง Smart Watch แล้วก็ Smart Band ต้องบอกว่าแรก
อืมค่ะ
ๆ เนี่ยก็คือมันจะเป็นพวก Smart Pin Smart Band มาก่อน เหมือนพวก Mi Band
ค่ะ
ใช้ Mi Band เนี่ยมาตั้งแต่รุ่นแรก
ค่ะ
มารุ่นที่ สอง คือเป็น วัน เอส มั้ง Mi Band วัน เอส แล้วก็มี
ค่ะ
Mi Band สอง จนล่าสุดก็คือตัว Mi Band สาม เนี่ยครับ เราก็จะเห็นการพัฒนามาโดยตลอด
อืม ค่ะ
ส่วนอื่น ๆ เนี่ยก็ใช้มาค่อนข้างต้องบอกว่าเยอะเลย ทั้งแบรนด์ที่เป็น Unofficial ที่ไม่มีขายในไทย แล้วก็แบรนด์ที่เป็น Official ในไทย เช่น อ่า ถ้าเน้นไปด้าน Smart Watch หน่อยอาจจะเป็น Fitbit เดี๋ยวนี้
ค่ะ
Fitbit ก็เป็น Smart Watch แล้ว
อืม ค่ะ
อ่า เน้นสายออกกำลังกายนิดหนึ่งก็อาจจะเป็น
ค่ะ
Garmin
อ๋อ
Garmin ก็เป็นสายออกกำลังกาย สายวิ่ง
ค่ะ
สายปั่น สายว่าย อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อหลากหลายมาก
แล้วก็จะมี ถ้า แล้วก็มี Apple Watch
ค่ะ
อันนี้ก็เคยใช้ ใช้อยู่ปัจจุบันด้วย เอ่อ
อืม
มีอะไรอีกอะ จริง ๆ มีอีกเยอะครับ ถ้าบอกรุ่นมาก็ ก็
<chuckles>
ก็หลายสิบอะครับ อะฮะ
ค่ะ แล้วอย่างงี้คือแวบแรกอะค่ะก็คือจากที่เห็นตัว Mi Band สามอะค่ะคือคาดหวังอะไรจากตัว Mi Band สามบ้างอะคะ
จริง ๆ ตอนที่เปิดตัวเนี่ยครับ รู้ว่า Mi Band จะเปิดตัวเนี่ย จริง ๆมีความคาดหวังอย่างหนึ่ง
ค่ะ
คือต้องบอกว่า Trend ใน ต้องบอกว่า Trend Smart Band ในประเทศจีนนะครับ ณปัจจุบันเนี่ยมันมีฟีเจอร์หนึ่งที่
ค่ะ
ที่ทำได้แล้ว คือการวัดความดัน
ค่ะ
วัดออกซิเจนในกระแสเลือด ลักษณะนี้
อืม
ซึ่งตัวเนี้ยเป็นฟีเจอร์ที่คาดหวังมากว่า Mi Band ต้องทำได้ เพราะว่าคือ Trend ในจีนเทคโนโลยีมาแล้ว
ค่ะ
เหลือแต่เพียงเขาเอามาใส่ไว้ใน Mi Band แต่พอเปิดมาปุ๊บ
อืม
โอ้ ไม่มีฟีเจอร์นี้
<chuckles>
อ่า มันก็ผิดหวังเล็ก ๆ นิดหนึ่ง อ่า มันก็ มันก็ fail นิดหนึ่ง
อืม
คือเรา เรามีความคาดหวังไง
ค่ะ
แต่จริง ๆ แล้วในการพัฒนาจาก เอ่อ Mi Band หนึ่ง สอง สาม เราเห็น เราจะเห็นชัดเจนว่ามันมีการพัฒนาไปตัวมาโดยตลอดครับ
อืมแล้วเอ่อได้ลองใช้งานฟังก์ชันอะไรบ้างคะ
ฟังก์ชันในการใช้งานก็จริง ๆ โดยหลักแล้ว Mi Band เนี่ยเหมือนกับผมจะเอาไว้ใช้ activity ในการ ใน ในการใช้ชีวิตประจำวันมากกว่า ส่วนใหญ่ก็เป็น
ค่ะ
track การก้าวเดิน
ค่ะ
track การนอน
อื
ซึ่ง เอ่อ
ม
การนอนเนี่ยผมว่าก็สำคัญ คือมันมีการพัฒนามาในระดับหนึ่ง เรื่องของการวัด track heart rate
ค่ะ
ในตอนนอน ซึ่งจริงๆแล้วตอนถ้าเป็น Mi Band หนึ่งเนี่ย มันไม่สามารถ track ได้ทั้งวันด้วย
อืม
อันเนี้ย Mi Band สามเนี่ยได้ทั้งวัน Mi Band สอง
ค่ะ
ก็ยังไม่ได้ทั้งวันนะ
อืม
แล้วเวลา Mi Band สอง เวลาเราจะ track heart rate ทีก็ต้องมากดทีนึง
ค่ะ
นะ แล้วก็ถึงจะไปแบบเป็น sync กับแอปอะไรอย่างเงี้ย มัน มันค่อนข้าง คือต้องบอกว่ามันไม่ real time ง่ายๆแต่ Mi Band สามเนี่ยคือ
อืม เรียกได้ว่า
มันสามารถตั้งค่าได้แบบ real time คือหน่วยที่เล็กที่สุดก็คือทุกนาที
ค่ะ
อ่าฮะ แต่ก็ยังมีนิดนึงก็คือถึงแม้ว่าจะ real time ใน ในตัวสมาร์ทโฟนที่เราเห็นตัวที่เป็น report เนี่ย แต่ว่าบนตัว Mi Band สาม เองเนี่ยก็ยังไม่สามารถที่แบบที่จะแบบมันคลิกขึ้นมาปุ๊บแล้วดูได้เลย มันต้องมีการ
อืม
กดค้างไว้แป๊บหนึ่งเพื่อจะเข้าโหมดของการ track เรื่อง เอช อาร์
ค่ะ
เรื่อง heart rate นะครับ มันถึงจะโชว์ขึ้นมาคล้ายๆกับ Mi Band สอง ไกลๆ
ค่ะ
คาดว่าถ้า เอ่อ มีการปรับปรุงตรงนี้ได้ก็จะดีมาก มัน มันจะช่วยให้เราเห็นประโยชน์ หมายถึงตอนนี้เราอยากรู้เนี่ย เรามาดูได้ว่า โอเค มัน ตอนนี้ เอช อาร์ เราเท่าไร
อื
เราอาจจะมี
ม
เหมือนกับกำลังเหนื่อยอยู่ เอช อาร์ เราขึ้นไหม หรือคนที่มี เอ่อ ปัญหาเรื่องสุขภาพ เรื่องหัวใจ อย่างเงี้ย มันจะได้สามารถดูได้ทันที
ค่ะ
อะฮะ แต่ในแง่ของการ
อ๋อ
track real time ตอนเนี้ยคือมีการพัฒนามากเหมือนกัน ก็คือสามารถเข้าไปดูในตัวแอป Mi Fit ได้ ก็เข้าไปดูใน
ค่ะ
real time ของตัว heart rate อะครับ ก็มี track ทั้งวันเลย
อืม
คราวนี้คือเราจะรู้ว่า เฮ้ยช่วงไหนเหนื่อยไหม
<chuckles>
เฮ้ย ช่วงนี้เราไม่ได้เหนื่อย ทำไมหัวใจเราพุ่งขึ้นไปผิดปกติอย่างเงี้ย
อ๋อ
เราก็สามารถมาตรวจสอบย้อนหลังได้
อ๋อ ค่ะ แล้วอย่างงี้ อ่า จากฟังก์ชันที่พี่ได้ลองใช้มาอย่างหลากหลายแล้วเนี่ยค่ะ คือพี่ชอบ ชื่นชอบฟังก์ชันไหนเป็นพิเศษไหมคะ?
ฟังก์ชันไหนเป็นพิเศษ เอ่อ จริง ๆ ต้องบอกว่า Mi Band Mi Band สาม เนี่ยมีการพัฒนามาค่อนข้างดีเลยนะ ตัว
ค่ะ
ตัว display ที่สามารถ
อืม
pop up อ่า notification ต่าง ๆ ได้ ดูระยะทาง ดูอะไรได้บน
ค่ะ
บนหน้าปัดของมันเอง โดยที่ไม่ต้องพึ่งสมาร์ตโฟน
ค่ะ
อย่างเงี้ยครับ มันก็ดีขึ้นและสามารถ เขาเรียกอะไรอะ เอ่อ ตอบโจทย์ในการใช้งานในชีวิตประจำได้ ประจำวันได้ม่ายง่ายขึ้น แต่จริง
อืม
ๆ ส่วนที่ประทับใจที่สุดในตัว Mi Band สาม ก็คือตัว track heart rate ทั้งวันนี่แหละ
ค่ะ
อันนี้คือรอมานานแล้ว เพราะว่าฟีเจอร์อื่นต้องบอกว่า
อ๋อ
smart band อื่นทำได้มา
ค่ะ
ทำได้มานานแล้วล่ะ แต่แค่
ค่ะ
ผมเข้าใจว่า Mi Band น่ะ อ่า ของ Xiaomi เนี่ยครับ อาจจะรอ เขาเรียกว่า รอให้มันสมบูรณ์ที่สุด
อื
ถึงจะออกมา เหมือนกับฟังก์ชันพวกวัดความดันที่เขายังไม่ออกมาเนี่ย
ม
ผมเข้าใจว่าเทคโนโลยีมันอาจจะยังไม่สมบูรณ์ที่สุด เขาคงต้องการนำเทคโนโลยีที่ดีที่สุดมาให้กับผู้ใช้งานนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เขาจึงเลือกมาลักษณะนี้ครับ
อืม เรียกได้ว่า คือสามารถใช้งานได้ทั้ง all day all night เลยถูกไหมคะพี่อืม
ใช่ใช่ track การนอนก็ได้ แล้วก็ค่อนข้างแม่นด้วยครับ
ค่ะ แล้วคืออยากให้พี่ลองช่วย อ่า เปรียบเทียบเจ้า Mi Band สาม กับ อ่า ส ตัว Mi Band อื่นอะค่ะ หรือว่า Smart Watch ตัวอื่น ๆ ดูอะค่ะ
เอ่อ จริง ๆ หลัก ๆ แล้วเนี่ย ฟีเจอร์ต้องบอกตรง ๆ ต้องบอก บอกว่าฟีเจอร์บน Mi Band สาม บนสมาร์ตวอตช์อื่น ๆ ก็มี
ค่ะ
ก็มีเหมือนกัน แต่หลักใหญ่ใจความเลยก็คือราคา ซึ่ง
<chuckles>
ไปเจอตัวไหนก็ อื้อฮือ สามสี่พัน อย่างต่ำอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
ซึ่งฟีเจอร์อย่างแบบเนี้ยบน
อืม
Mi Band สาม ราคาแค่ แหม พันต้น ๆ เอง แหมมันแบบ
<chuckles> ใช่ค่ะ
คือไม่ซื้อไม่ได้แล้วอะ เอางี้ดีกว่า
ใช่
ไม่ซื้อไม่ได้แล้ว แล้วก็ถ้าดูเรื่องของฟีเจอร์การกันน้ำ อย่างเงี้ย
ค่ะ
ถ้าไปดู โอ้โฮ กันน้ำราคา พัน กว่าบาทนี่หาไม่ได้ง่าย ๆ นะ
ค่ะ
อะฮะ
อืม แล้วคิดว่าคุ้มค่าการใช้งานไหมคะ?
ก็คุ้มค่ากับการใช้ไม งานมากครับ สำหรับ เอางี้ผมแนะนำว่าเป็น
อืม
เป็นผู้ที่ ผู้ใช้งานทั่ว ๆ ไป
ค่ะ
บ้าน ๆ อย่างเรา ๆ นี่แหละ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าถ้าเป็นเรื่องของการ อ่า ออกกำลังกายโดยเฉพาะทาง อะไรเงี้ย อาจจะไม่เหมาะ แต่ผมว่าในการ track activity ประจำวันของเรา กิน นั่ง ยืน เดิน นอน อะไรอย่างเงี้ย ผมว่าตอบโจทย์หมด รวมถึงออกกำลังกายในเบื้องต้นด้วย การวิ่ง เงี้ยครับ
ค่ะ
ปกติผมก็วิ่งอยู่ วิ่ง ห้า โล สิบ โล ยี่สิบเอ็ด โลนะครับ แต่ว่า
ค่ะ
วิ่ง สิบ โลเนี่ยผมว่าโอเคได้ แล้วก็เวลาวิ่งเนี่ยสามารถเตือนได้ด้วยว่า heart rate เราทะลุไปที่เท่าไรแล้วแล้วก็มา
อื
alert เราว่าอ้อมันกำลังจะทะลุไปแล้วนะ
ม อ๋อ
เราควรจะลด speed ลงอย่างเงี้ย แล้ว แล้วก็สามารถดูแบบ
ค่ะ
real time ได้ในขณะที่เราวิ่งด้วย
โอ้โฮ ดีเลยค่ะ
อะฮะ
อ๋อ แล้ว อ่า อยากให้ Mi Band สาม พัฒนาหรือว่าปรับปรุงในส่วนไหน หรือฟังก์ชันไหนเพิ่มอีกไหมคะ?
เอ่อ จริง ๆ ก็มีจุดเล็ก ๆ น้อย ๆ ของ Mi Band สาม ก็คือเรื่อง display นะครับเวลาไปออกกำลังกาย
ค่ะ ค่ะ
คือไม่ใช่ เวลาเราใช้งานที่ในออฟฟิศหรือทั่ว ๆ ไปชีวิตประจำวันเนี่ยไม่มีปัญหาอะไร แต่ถ้าหากเรื่องของออกกำลังกายเนี่ย เวลาไปออกแสงจ้า ๆ หน่อยเนี่ย มันจะมองอาจจะไม่ค่อยชัด
ค่ะ
อะฮะ ม เวลายกมาดูเนี่ยมันต้องเพ่งนิดหนึ่ง แต่ว่าถ้าเราออกกำลังกายเนี่ยเราจะไม่มีเวลา เพราะว่ามันจะเคลื่อนไหวตลอด
อ๋อ
อย่างเงี้ย เวลาจะดูมันก็อาจจะ
ค่ะ
ไม่ค่อยชัดเท่าไร อาจจะลำบาก อาว่าอย่างงี้
ไม่ใช่ว่าเราเหนื่อยแล้วเราเบลอใช่ไหมคะ?
อาใช่ ไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช่นะ
อะฮะ โอเค ก็เลยอาจจะปรับปรุงเรื่องของการแสดงผลให้มันชัดเจนขึ้น
ค่ะ
อา นะครับ ลักษณะนั้นนะครับ แล้วก็เรื่องของอะไรล่ะ เอ๊ะ
ก
อัน ก็ประมาณเนี้ยครับ
็
น่าจะเรื่องของการแสดง
อ๋อ
อ๋อ อีกอันหนึ่งคือเรื่องของ
ค่ะ
ฟีเชอร์ที่ผมบอกเทคโนโลยีมาแล้ว
ค่ะ
เอ่อ ก็อยากจะให้ทาง Xiaomi ครับ ของ Mi Mi Band สาม เนี่ยพัฒนา อ่า หรือ Mi Band รุ่นหน้าเนี่ย พัฒนาในเรื่องของความดัน หรือว่าการ การวัดความ <chuckles> วัดความดันนะครับ แล้วก็เอ่อ
ค่ะ
ออกซิเจน อะไรอย่างเงี้ย พวกนี้ในสายเลือดได้ เพราะว่าจริง ๆ แล้วอันนี้ ฟีเชอร์เนี้ยมันมีประโยชน์กับไม่ใช่แค่บุคคลทั่วไป
ค่ะ
รวมถึง อ่า จะมีประโยชน์กับผู้สูงอายุ หรือผู้ที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องความดัน อะไรอย่างเงี้ยมันจะสามารถ
อืม ก็เรียกได้ว่า
เช็กได้เช็กสุขภาพเราได้บนนี้จริง ๆ ทั้ง แอกทิวิตี
อ๋อ
แล้วก็สุขภาพนะครับ ก็คือเป็นเป็นทางสุขภาพจริง
ค่ะ
ๆ เลยนะครับ
อืม ก็ขอบคุณพี่กิตมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ